สวัสดีครับ เนื่องด้วยชมรมสืบสานศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นครศรีธรรมราช ได้จัดกิจกรรม วพบคโนราบิก สืบสานบูรณาการเพื่อสังคมสุขภาวะ
เราจึงอยากเชิญชวนทุกท่านไปออกกำลังกายและสืบสานศิลปวัฒนธรรมไปพร้อมๆกัน
ด้วย สามสิบสาม กระบวนท่าโนราบิก ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ท่าดัดนิ้ว ยืนเฉียง สี่สิบห้า องศา ยืดแขนข้างขวาไปด้านข้าง ใช้มือด้านซ้ายหักนิ้วของมือด้านขวาเบาๆ เท้าซ้ายยืดไปด้านหลัง ทำแปดจังหวะแล้วสลับเป็นอีกข้าง ท่ากางปีกบิน ยืนตัวตรงเท้าชิด ยกแขนไปด้านข้างลำตัว ให้ตั้งฉากกับหัวไหล่พร้อมทั้งจีบคว่ำ หลังจากนั้นยกแขนเหนือศีรษะ พร้อมทั้งหงายมือลักษณะเหมือนการตั้งวง ท่ากังหัน ยืนตัวตรง กางขาออกเล็กน้อย ยกแขนไปด้านข้างขนานกับหัวไหล่ มืออยู่ในลักษณะตั้งวง หลังจากนั้นให้หมุนลำตัวไปด้านขวา เก้าสิบ องศา หมุนกลับมาด้านหน้าเหมือนเดิม แล้วหมุนลำตัวไปด้านซ้าย เก้าสิบ องศา ท่าผีเสื้อกระพือปีก ยืนตัวตรงเท้าชิด ยกแขนมาจีบบริเวณหัวไหล่ จากนั้นหมุนแขนไปด้านหน้า แล้วหมุนกลับมาด้านหลัง ท่าเคารพ ยืนตัวตรงเท้าชิด ยกแขนเหนือศีรษะ หงายมือในลักษณะตั้งวง จากนั้นลดมือลงมาจีบบริเวณเข่า หรือต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ พร้อมกับก้มตัวและก้มศีรษะ ท่าไหว้จีบ ยืนย่อตัวเท้าแยกออกจากกัน พนมมือไว้กลางอก จากนั้นยกขาข้างขวายึดขาข้างซ้าย เปลี่ยนมือจากท่าพนมเป็นท่าจีบส่งหลัง ทำสลับข้างซ้ายขวา ท่าบินหลาร่อนปีก ยกแขนไปด้านข้างขนานกับหัวไหล่ พร้อมทั้งจีบคว่ำ เท้าขวาอยู่หลังเท้าซ้าย ปลายเท้าขวาแตะพื้น ท่ายื่นหน้า ยื่นมือด้านขวาไปด้านหน้าพร้อมทั้งหงายมือ มือด้านซ้ายยื่นไปด้านหลังพร้อมทั้งจีบขึ้น เท้าขวาอยู่หลังเท้าซ้าย ปลายเท้าขวาแตะพื้นทำสลับซ้ายขวา ท่าเปิดม่าน ยื่นแขนไปด้านหน้าขนานกับหัวไหล่ พร้อมทั้งหงายมือ เท้าขวาอยู่หลังเท้าซ้าย ปลายเท้าขวาแตะพื้น หลังจากนั้นให้แยกมือออกไปด้านข้างขนานกับหัวไหล่ เท้าซ้ายอยู่หลังเท้าขวา ปลายเท้าซ้ายแตะพื้น ท่าหมุนเอว ยืนตรงกางขาเล็กน้อย มือเท้าสะเอว เริ่มจากหมุนสะโพกไปทางด้านขวาจนครบรอบ แล้วหมุนสะโพกไปทางด้านซ้ายจนครบรอบ ท่ายืดเข่า ยืนกางขาเล็กน้อย ย่อขาขวายืดขาซ้าย มือประสานกัน วางไว้บริเวณเข่าของขาขวา ทำสลับซ้ายขวา ท่าเดินนาฏ มือซ้ายทาบอก หงายมือด้านขวายื่นไปข้างหน้าสลับกับด้านหลังนับเป็นแปดจังหวะ จากนั้นให้เอามือซ้ายลงหงายมือยื่นไปด้านหน้าและด้านหลังสลับกับมือขวา ท่าย่ำหยุด หงายมือทั้งสองข้าง มือซ้ายยื่นไปข้างหน้า มือขวายื่นไปด้านข้าง พร้อมทั้งย่ำเท้าขวาไปด้านหน้า จากนั้นทำสลับกัน มือขวายื่นไปข้างหน้า มือซ้ายยื่นไปด้านข้าง พร้อมทั้งย่ำเท้าซ้ายไปด้านหน้า หลังจากนั้นให้ย่ำเท้าซ้ายกลับมาที่เดิม ให้เท่ากับเท้าขวา มือทั้งสองยื่นไปด้านหน้า และให้ลดมือต่ำลง ท่ายักไหล่ หงายมือยืดแขนลงด้านล่าง กางแขนออกเล็กน้อย ยกไหล่ขึ้นด้านละสี่ครั้ง จากนั้นให้ยกไหล่ทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกัน ท่ายกล่าง หงายมือด้านซ้ายผายออกไปด้านข้างลำตัว มือด้านขวาจีบคว่ำบริเวณกลางลำตัว พร้อมทั้งยกขาด้านซ้ายทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าไปมา ยืนตรงกางขาเล็กน้อย ยกแขนด้านซ้ายไปด้านข้างลำตัว ขนานกับหัวไหล่ พร้อมจีบคว่ำ แขนด้านขวาจีบหงายให้ชนกับจีบคว่ำของแขนด้านซ้าย จากนั้นให้นำแขนด้านขวาออกแล้วตั้งวง เท้าขวาด้านในแตะเท้าซ้ายด้านในตามจังหวะ ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าโอบรัก จีบมือทั้งสองข้างไว้กลางอก เท้าขวาอยู่หลังเท้าซ้าย ปลายเท้าขวาแตะพื้นจากนั้นให้กางมือออกเป็นท่าตั้งวง เท้าซ้ายอยู่หลังเท้าขวา จีบมือด้านซ้ายไว้กลางลำตัว ตั้งวงมือขวา พร้อมทั้งยกเท้าขวา ท่าสี่จังหวะ ตั้งวงสูง เท้าขวาอยู่หลังเท้าซ้าย ปลายเท้าขวาแตะพื้น จีบเข้าบริเวณกลางลำตัว เท้าซ้ายอยู่หลังเท้าขวา ปลายเท้าซ้ายแตะพื้น หงายมือ เท้าซ้ายอยู่หลังเท้าขวา ปลายเท้าซ้ายแตะพื้น ยืดแขนลง พร้อมจีบมือ เท้าขวาอยู่หลังเท้าซ้าย ปลายเท้าขวาแตะพื้น ท่าแจวเรือ มือทั้งสองข้างจีบคว่ำลงด้านซ้ายเท้าขวาอยู่หลังเท้าซ้าย ปลายเท้าขวาแตะพื้น จากนั้นให้ยกแขนขึ้นไปทางด้านขวา พร้อมทั้งหงายมือ เท้าซ้ายแตะเท้าขวา ท่าทัดดาว ยื่นมือด้านขวาไปข้างหน้าพร้อมทั้งจีบคว่ำ มือซ้ายป้องไว้บริเวณหู เดินหน้าสามจังหวะแล้วสลับข้าง เดินถอยสามจังหวะแล้วสลับข้าง ท่าจีบจรด จีบมือด้านซ้ายไว้บริเวณใบหน้า มือขวาตั้งวง ย่อเข่าขวาเล็กน้อย ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าบัดสี หงายมือด้านขวาไว้บริเวณคาง จีบมือด้านซ้ายไว้บริเวณข้อศอกของมือด้านขวา ย่อเข่าขวาเล็กน้อย ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าชาชักปักใต้ จีบไว้กลางอก ยืดแขนออก แขนซ้ายยืดขึ้น แขนขวายืดลง พร้อมทั้งเหยียดขาขวาไปด้านข้าง ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าจีบยกขา ยกขาด้านขวาไปทางด้านข้าง จีบมือขวาวางไว้บริเวณเข่า แขนซ้ายตั้งวง ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่านกยูงรำแพน มือขวาจีบ ยืดออกไปทางข้างลำตัว ขนานกับเอว มือซ้ายตั้งวง เท้าขวาอยู่หลังเท้าซ้าย ปลายเท้าขวาแตะพื้น ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าเขาควาย กางขาออก ย่อเข่าลงเล็กน้อย ตั้งวงสูง มือด้านขวาทำเป็นจีบเข้า ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่ามหิงสา กางขาออก ย่อตัวลง ตั้งวงสูง เปลี่ยนมือเป็นจีบเข้ากลางอก เปลี่ยนมือเป็นหงายมือออก ผายแขนขวาออก และผายแขนซ้ายออกตามลำดับ ท่าจีบโยน กางขาออก ย่อเข่าลงเล็กน้อย มือซ้ายค้ำไว้บริเวณต้นขาด้านซ้าย มือขวาจีบไว้ที่ไหล่ขวา จากนั้นยกแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมทั้งหงายมือ ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าจีบออก กางขาออก ย่อเข่าลงเล็กน้อย มือทั้งสองข้างจีบคว่ำไว้ที่หัวไหล่ จากนั้นยืดแขนทั้งสองข้างออกด้านข้างขนานกับหัวไหล่ ท่าส่งหน้า กางขาออก ย่อเข่าลงเล็กน้อย มือทั้งสองข้างจีบคว่ำไว้ที่หัวไหล่ทางด้านหน้า จากนั้นยืดแขนทั้งสองข้างออกด้านหน้าขนานกับหัวไหล่ ท่าหมุนคอ ยืนตรงเท้าชิด มือเท้าเอว เริ่มจากหมุนคอไปทางด้านขวาจนครบรอบ แล้วหมุนคอไปทางด้านซ้ายจนครบรอบ ท่าปลายยอดพระธาตุ ยืนตรงเท้าชิด พนมมือไว้กลางอก ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ ค่อยๆกางแขนออก ขณะกางแขนให้ยืดแขนตรง แล้วกลับมาพนมไว้กลางอกอีกครั้ง
นางเอกโนราแก้วต มาลืมมือกลองพันปลือพันปลือมังนองชาพันปลือพันปลือมังนองตอนนี้เนื้อทองนองจากไปน้องไปอยู่ไหนนางเอกโนรา โนรามาลืมน้ำคำแล้วยายไม่จำคำมันสัญญามือกลองต้องมานั่งสาวนั่งหมึกแต่ลาวไม่กินข้าวปลามันเจ็บปวดแสนแน่นอุราหัวใจเป็นบ่วงเฝ้าห่วงหา คิดถึงอยู่ทุกเวลาโอ้แก้วตาโนรา ของพี่ เจ้าลืมหรือน้องเสียงกลองที่พี่เคยตี ใจดำไม่น่าทำผีชาใจดำละไม่น่าทำผีน้องทำแบบนี้น้องรู้ไหมถ้าพี่ให้ตายเสียสี โนรายามัวตลกพอยกแม่ยกเฝ้าคอยคนดี อาชีพเต้นกินรำกินเจ้าคงลืมสิ้นเบื่อมันละสิพอคุณศรัทธาช่วยลูกที่แม่ซี่มาลาช่วยลูกที่ ลูกช้ำระกำชีวีในใจนี้ลูกมีแต่แผล เห็นที่มีไว้มือกลองร้องไห้ทุกวันไม่เห็นใจกันเห็นที่ต้องตายแน่ๆหนังหมึกเหล้าขาววันซองกลมส้มด้วยเหล้าเถื่อนวันซองแช เดือนหกโรงครูทาแคกลับมาเถิดแม่สืบสานประเพณี ได้รำท่าไหนขวัญใจน้องก็รำดีแต่ว่างนี้ทำท่าลืมผีชาว่างนี้ทำท่าลืมผีเห็นท่าไม่ดีแล้วน้องสาวขอร้องตัวเจ้าอย่าทำ โนราอย่ามัวลงโรงเจอคนขี้โกงอย่าลงน้ำคำทุกคนเขายังรอทานางเอกโนรากลับมารองรำชาไปเสียใจอย่างแรงเมื่อกลองตับแข้งเพราะฤทธิ์เล่าทำกลับมาสืบสานตำนานตายศรัทธาเข้าควายให้คมคำน้องเจ้าอย่ามัวใจดำกลับเถิดงามคำกลับมารำโนรา เห็นที่มีไว้มือกลองร้องไห้ทุกวันไม่เห็นใจกันเห็นที่ต้องตายแน่ๆหนังหมึกเหล้าขาววันซองกลมส้มด้วยเหล้าเถื่อนวัน สองแช เดือนหกโรงครูทาแคกลับมาเถิดแม่สืบสานประเพณี ได้รำท่าไหนขวัญใจน้องก็รำดีแต่ว่างนี้ทำท่าลืมผีชาว่างนี้ทำท่าลืมผีเห็นท่าไม่ดีแล้วน้องสาวขอร้องตัวเจ้าอย่าทำ โนราอย่ามัวลงโรงเจอคนขี้โกงอย่าลงน้ำคำทุกคนเขายังรอทานางเอกโนรากลับมารองรำชาไปเสียใจอย่างแรงเมื่อกลองตับแข้งเพราะฤทธิ์เล่าทำกลับมาสืบสานตำนานตายศรัทธาเข้าควายให้คมคำน้องเจ้าอย่ามัวใจดำกลับเถิดงามคำกลับมารำโนรา